เข้าใจยัง นี่ตอนนี้เตรียมน้ำกรวดน้ำ ตามอย่างพระเจ้าสอนพระเจ้าพิมพิสาร บอกให้พระเจ้าพิมพิสารกรวดน้ำกรวดน้ำให้ใครอ่ะ กรวดน้ำให้ผีให้เปรตก็หมายความว่าเนี่ยที่เราทำถวายทานถวายมาตรการเจ้าเขียนชื่อเขียนนามมา เวลาเจ้าเวลาพระยถาเจ้าก็เทลงนันเทน้ำลง พร้อมออกชื่อออกนามผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วผู้ตายไปแล้ว แต่ผู้ตายไปแล้วก็หมายความว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายตายแล้วก็ตัดญาติขาดมิตรอยู่แล้วอยู่คนละภพคนละภูมิไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่พี่ใช่น้องอยู่คนละภพคนละภูมิแล้วเขาเป็นผีแล้วเราเป็นคนแล้ว เราเป็นคนแล้วอย่าพากันไหว้ผีอย่าไปกราบศพอย่าไปกินของศพหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง แต่เราศาสนาพุทธเราไม่ได้ศาสนาผีจำไว้เราศาสนาพุทธมีศีล มีศีลห้าอย่าไปไหว้ผีไหว้เปรตพวกผีพวกเปรตไม่มีศีลพ่อแม่เราตายก็เป็นผีเป็นเปรตแล้วเขาก็ตัดญาติขาดมิตรอยู่คนละภพคนละภูมิแล้ว เข้าใจ แต่เจ้าไม่ใช่เจ้าศาสนาพุทธหรือเปล่าเนี่ยถามคนนี้ ศาสนาพุทธบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
ร้อยจ้ะ
หนูร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
ร้อย
มีร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ หลวงพ่อถามหาเรื่องเชียว ข้างหลังร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะแม่นบ่ หลวงพ่อไปพิจารณาตามงานศพบ่แม่นเด้อ ไหนเราศาสนาพุทธไปไหนมาไหนจุดธูปสามดอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จำไว้เลยบอกลูกบอกหลานต่อไปเราศาสนาพุทธไปไหนมาไหนจุดธูปสามดอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปงานศพงานแต่งงานบวชงานโกนจุก ที่บ้านเจ้าก็มีพุทธรูปเจ้าก็กราบสามครั้งอย่างหลวงพ่อพากราบ จุดธูปสามดอก เราศาสนาพุทธ จุดธูปสามดอกห้าดอกตอนนี้พ่อแม่เราตายแล้วเหลือพระคุณท่านเท่านั้น แล้วก็จุดธูปห้าดอกกราบห้าครั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์อยู่ตรงนั้น พ่อแม่คือครูบาอาจารย์แต่ตายแล้วเป็นผีเป็นเปรตไม่เว้นแม้แต่หัวโล้นๆนะ ไอ้หัวโล้นๆนี่ก็ตายเป็นผีทั้งนั้นไม่ได้เป็นพระอรหันต์เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลตำบลปฏิบัติพอไปปีเนี่ยตายแล้วเป็นผีทั้งนั้น เจ้าก็พิจารณาศาสนาพุทธศาสนาแห่งปัญญาทำอะไรพิจารณาซะก่อน อย่าไปมั่วซั่วโง่เขลางมยาย เจ้าบอกศาสนาพุทธ เวลาเจ้าไปงานศพเจ้าไปจุดธูปดอกเดียวทำไม หลวงพ่อหาเรื่องเจ้าด้วยวัน หนูไปจุดธูปดอกเดียวทำไม นะข้างหลังไปจุดธูปดอกเดียวไหว้ผีทำไม
ผู้เฒ่าพาจุดจุดน้ำเพิ่น
เอ้า
หนูไม่จุดแล้ว
เออ เนี่ย จะบอกศาสนาพุทธร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสัน มันเหลือร้อยอยู่ไหนวะเนี่ย นะเจ้าไปถึงงานศพมันบอกให้จุดธูปดอกเดียวเจ้าก็จุด อยากได้หน้าหลาย มันบอกให้กราบหรือเจ้าก็กราบอีกนะ เข้าใจ กราบยังไม่พอมันขาหาข้าวหาน้ำมากินกูกินอีก กินจนอิ่มแป้แล้วกูคิดถึงลูกถึงหลานถึงพ่อถึงแม่กูห่อกรรมมาอีก ไม่ได้พิจารณา แค่จุดธูปดอกเดียวกราบผียังไม่พองานศพเนี่ยเขาเรียกงานอะไรงานอัปวะมงคลหรืองานอัปมงคลจุดธูปดอกเดียวเป็นอัปมงคลหรือเป็นอัปวะมงคล เข้าใจ ตอนนี้ศาสนาพุทธจะเหลืออยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่เหลือเลยครับ เข้าใจปะเหลืออยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือในทะเบียนบ้านกับ บัตรประชาชนเท่านั้นแต่การปฏิบัติมันไม่ใช่เจ้าพาลูกพาหลานไปไหว้ผีไหว้เปรตกราบผีกราบเปรต ตามอย่างเยี่ยงผีเยี่ยงเปรตหมดเลย เพราะพวกผีพวกเปรตมันมีศีลนะ ไม่มี ผีบ้านเจ้ามีศีลไหมผีบ้านหนูมีศีลไหม อ้าวไม่มีเจ้าไปกราบมันอย่างอ่ะ
ผู้เฒ่าไป
ฮะ
ผู้เฒ่าป้า
เออ เข้าใจปะ นี่ศาสนาพุทธที่โง่เขลาพอปัญญา เข้าใจปะไปหาไหว้ผีไหว้เปรตว่าพระเจ้าเขาห้ามไหว้ผีไหว้เปรต เข้าใจพ่อแม่เราตายเขาก็ตัดญาติขาดมิตรเขาอยู่คนละภพคนละภูมิเขาเป็นผีเปรตตอนนี้เราศาสนาพุทธ เราไม่ได้ศาสนาผีศาสนาพุทธมีศีล มีศีลศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดพระกฐินต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดพระบางรูปบางท่านบางองค์อ่ะพ่อแม่ตายแล้วเนี่ยกระดูกอยู่ในผนังโบสถ์ยังไปจุดธูปดอกเดียวไหว้ผีปรกปรกอีก เนี่ยเป็นบัณฑิตแล้วยังโง่เขลาปัญญายังตาทำให้ชาวบ้านตลาดตรีให้โยมเห็นอีกโยมก็เลยตามตามตามอย่างอีกทีนี้คนเฒ่าคนแก่ ใช่ไหมคนเฒ่าคนแก่ เป็นแบบอย่างไม่ดีแก่ลูกแก่หลานไปถึงก็ไปจุดธูปดอกเดียวกราบผีกราบเปรต เข้าใจปะตอนนี้ ศาสนาผีอ่ะผีมีศีลไหมไม่มี ผีมาจากโน่น สุวรรณเขต มาขอกินอะไรขอกินเหล้าขาวกินเป็ด มาจาก แขวงคำม่วน นั่นขอกินเบียร์หลวงพ่อเขาก็หนักใจเลยมันบอกขอกินเบียร์แล้วก็จะกินเบียร์ลาวบอกเบียร์ไทยก็ได้มันบอก ขอกินเบียร์กินไก่ผีชะมกมาจากพระทองคำ บ้านหัวถนนไม่ต้องไปออกชื่อเขาหรอกมามันขอกินอะไรขอกินเหล้าขาวเนี่ย ขอกินเหล้าขาวยังไม่พอผีตัวนี้กินแปลก ขอกินเหล้าขาว ซอยห่างจิ้มจุปาจิโต เพราะฉะนั้นกินของดิบของดายพวกผีพวกเปรตไม่มีศีลมีธรรมเจ้าจะไปกราบมันทำไมจะไปบูชามันทำไม เข้าใจพ่อแม่เราตายแล้วพระเจ้าก็ตัดญาติขาดนี้ปล่อยวางแล้วแต่เจ้ายังยึดยึดอยู่ ยึดอยู่ แกพ่อกูตายก็จุดธูปเดียวร้องไห้ร้องห่ม น้ำตาเป็นสายเลือดก็ไม่ฟื้นแล้ว พ่อแม่จะตายจะก็จุดธูปเดียวเดียวกราบผีกราบเปรต นี่เข้าใจไหมพระเจ้าเลยด่าด่าพวกฤาษีชีพราหมณ์ทั้งหลายประเทศอินเดียนู่นค่ะ เยอะหลวงพ่อไปนี่เห็นนู่นสารพัดเลย ก็บูชาไหว้ผีไหว้เปรตบูชาตรงตรงต้นไม้จอมปลวกอะไรว่าไปพวกศาสนาผีศาสนาพราหมณ์เพราะฉะนั้นเขาเลี้ยงผีเลี้ยงเปรตบูชาผีบูชาเปรตพ่นปืนพ่นไฟแข่งพระเจ้าห่อเดิน เดิน บนอากาศแข่งพระเจ้าเขาบอก พระเจ้าเลยด่าให้นะ กระทบถึงประเทศเราเลยค่ะประเทศไทยเรายิ่งเยอะเลยตอนนี้ เพราะฉะนั้นตำหนักร่างทรงฤาษีหมอผีทั้งหลายนะมันว่าฤาษีองค์นั้นมาว่าเทพองค์นั้นเทพองค์นี้ เทพ เทวดานะมีจริงนะแต่เทพเทวดานะเขาถือศีลกินเจเขามีศีลมีธรรมเขาเสวยทิพย์ เสวยอะไรเห็นกุมารมาไหมถ้าเทพมาจริงๆขอกินน้ำแดงน้ำโค้กเป๊ปซี่ เข้าใจกินน้ำผลไม้ถ้าหนักไปก็ผลหมากรากไม้กล้วยสับปะรด น้ำมะพร้าวอ่อน ถ้าหนักไปก็น้ำผึ้งเทพเขาเสวยทิพย์แบบนั้น เจ้าก็พิจารณาด้วยตามตำหนักร่างทรง มันแอบอ้าง แอบอ้างแบบไหนหลวงพ่อเนี่ยเมื่อก่อนหลวงพ่อเป็นเขานิมนต์ไปครอบเศียรครอบครูบ่อยหลวงพ่อเดี๋ยวนี้หลวงพ่อไม่ไปแล้วไปพิจารณามันไม่ใช่ ไป มันใส่ชุดขาวเวลามันจะไหว้ครูมันเอาอะไรขึ้นเหรอตำหนักมันใหญ่หน่อยหัวหมูเก้าหัวเลยครับ เหล้าเก้าขวดเป็ดเก้าตัวไก่เก้าตัว นะมีบุหรี่ยาซองบุหรี่เช่นตอนนี้เทพเขาเสวยทิพย์อ่ะ ผีมันเสวย ผีมันกินเหล้าเบียร์เบียร์แต่ตำหนักใหญ่นี่ในขันเนี่ยขันเต็มหมดเลยแล้วพ่อสวดถอนมาเนี่ยทั้งเศียรทั้งองค์ตำหนักผีรับไปรับมันบอกไปตำหนักมันก็บอกให้รับขัน รับขันมาแล้วป่วย ผีเข้าเจ้าสิงมา แต่หลวงพ่อมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อรักษาให้ แต่ตอนนี้ไปพิจารณาตำหนักร่างทรงฤาษีหมอผีทั้งหลายถ้า ตำหนักไหน ขึ้นเหล้าขึ้นเบียร์อย่าไป เข้าใจแต่ฤาษีบางตนมาหาหลวงพ่อเนี่ยนี่ลูกศิษย์ก็ไปดูดวงหมอ ดูดวงทีนึงมันล่อเบียร์ขึ้นลังนึงฮะ แม้นี่มันไม่ใช่เทพร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นผีฮะที่พระเจ้าด่าให้เดรัจฉานวิชา เดรัจฉานวิชาด่าที่ประเทศอินเดียหลวงพ่อมาพิจารณาแล้วกระทบหมดเลยค่ะ อย่างเจ้านี่แหละ เจ้าไหว้ผีไหว้เปรตเนี่ยเจ้าก็พระเจ้าเขาบอกเดรัจฉานวิชาเจ้าก็ฟังหูซ้ายออกหูขวากันหมดเลย แต่แต่ละพ่อตื้นตันค่ะ พระเจ้าเขาเป็นกษัตริย์ ไปพูดนิ่มค่ะบอกเดรัจฉานวิชาแต่เนี่ย เจ้ารู้ไหมเดรัจฉานมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง บ่โหอีกถึงว่าโง่เขาหมดโง่บ่เจ้า บ่โหอีก สัตว์เดรัจฉานมีอะไรบ้างเริ่มจากหมาจากแมวจากหมูจากเป็ดจากไก่จากวัวจากควาย แต่นี่สัตว์เดรัจฉานทั้งนั้น แต่ใจสัตว์เดรัจฉาน พระเจ้าที่ด่าสัตว์เดรัจฉานบอกเดรัจฉานวิชา ก็เที่ยวเลี้ยงผีเลี้ยงเปรตบูชาผีบูชาเปรตเอาหัวหมูปึ้งเป็ดขึ้นไก่ขึ้นเหล้าขึ้นเลยนี่ก็เรียกเดรัจฉานวิชา ชอบหาผีหาใส่คนนั้นคนนี้เนี่ยหลวงพ่อเต็มหมดเลยเนี่ย พวกคนพวกอะไรสายศีลมัตตสังผีทั้งนั้น เข้าใจไหมมัตตสังผีที่เขาเล่นกันตำหนักร่างทรงเล่น เนี่ยมาหาหลวงพ่อกองอยู่เนี่ย แต่ว่าหน้าหลวงพ่อจะให้ดูให้หมดเลย เอ๊ะแต่นี้พระเจ้าก็ด่าเดรัจฉานวิชา เจ้าศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธแห่งปัญญาทำอะไรก็ต้องพิจารณาซะก่อน พระเจ้าให้ทางพ้นทุกข์ทางสว่างไสวแต่เจ้าไม่เอาเจ้าไปหากาผีกาเปรตที่พระเจ้าเขาด่าเดรัจฉานวิชาเขาด่าว่า แปลแล้วมันหยาบ สมองหมาปัญญาควาย โง่เขลาบปัญญา เจ๊พระเจ้าให้ทางดีๆไม่เอา ให้ทางพ้นทุกข์ไม่เอาแต่เจ้าไปพากันกราบผีกราบเปรตไปไหว้ผีไหว้เปรต แต่งานศพก็เรียกงานอัปปวะมงคลงานอัปมงคลแต่เรามีของมงคล จะมีไหมของมงคล อะไรมั่งนะสมมติ ตามท้องเรื่องเนี่ย นะของมงคลคืออะไร บอกโง่อีกโง่อีก เอ๊ะของมงคลคืออะไรเราพ่อให้ไปเมื่อกี้นะให้ศีลเราพ่อให้ธรรมอีกเนี่ย ให้ศีลให้ธรรมธรรม ศีลธรรมเนี่ยคือของมงคลทั้งนั้นที่พระเจ้าเขาบอกใครอ่ะใคร สวดมนต์ไหว้พระสวดมงคลที่นิมนต์พระไปสวดมงคลน่ะสวดมนต์ก็เป็นของมงคลแล้วแต่เจ้าไม่เอาเจ้าเจ้าไปบูชาผีบูชาเปรตกันหมดเข้าใจบ่ เจ้านี่แหละ เข้าใจที่พระเจ้าเขาเปรียบเทียบ เดรัจฉานวิชา เข้าใจบ่นั่นแหละแต่นี้เราศาสนาพุทธ เราไม่ได้ศาสนาผีวันโกนพระอาบน้ำชำระร่างกายใส่ชุดขาวนอนชุดขาว แต่ถือศีลเกียนเจปฏิบัติธรรมตามพระเจ้าเขา สั่งสอนมาพระเจ้าให้พ้นทุกข์หาทางพ้นทุกข์แต่เจ้าไม่เอาค่ะ ทางทุกข์ทางสว่างไสวก็ไม่เอาค่ะ ไปถึง ไปถึงงานศพก็ไปกราบศพกราบผีหมดบูชาผีบูชาเปรตผีมันแรงอ่ะตัดติตัดติตัดเห็นไหมผีมันเข้ามา เข้าใจปะแต่ เราไม่เอาเข้าใจยังนี่แหละพิจารณา เราศาสนาพุทธหรือศาสนาผีกันแน่ ใครเป็นเดรัจฉานกันแน่ เข้าใจปะเดรัจฉานนี่โอ้เยอะเลยเราหลวงพ่อจะพูดให้ฟังใหม่ เข้าใจไหม